สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkaoพยากรณ์ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ เลือกสำรับไพ่เพื่อทำนายดวงชะตา ข่าวดีหรือว่าปาฏิหาริย์ใดนะคะ ที่กำลังจะส่งถึงคุณภายใน 1-2 เดือนนี้นะคะ ก็เป็นพลังงาน timeless นะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็นับไปจากวันที่คุณดูนะคะ 1-2 เดือนเป็นในหัวข้อของปาฏิหาริย์และความโชคดีนะคะ เรามาดูกันซิว่าสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มีไพ่ให้เลือก2สำรับนะคะ สำรับที่1แล้วก็สำรับที่2 ทำสมาธินะคะ นึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณเคารพนับถือ แล้วก็เลือกไพ่ที่คุณรู้สึกว่าโดนใจมากที่สุด จากนั้นเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ โอเค เลือกได้แล้วเนาะก็ขอเริ่มที่กองที่1ก่อนนะคะ มาดูกันซิว่า คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ 1-2 เดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ก็เป็น general reading นะคะ ดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ให้นะคะ กด Subscribe เนาะ วันนี้เรามีSound Effect ด้วยนะคะ เสียงไก่ขัน อยู่กับธรรมชาตินะคะ มีความสุขดีเนาะ เอาแหละ ขอดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่1หน่อย พลังงานชีวิตของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ว้าว Queen of Pentacles อุ้ย อัศวินเหรียญก็มานะคะ อุ้ย เหรียญเพียบเลยอ่ะ Seven of Wands The Hermit นะคะ Five of Wands ว้าย 10 เหรียญ The World ค่ะ โอเค เรามาดูพลังงานนะคะ พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับที่1 เหมือนกับว่าตอนนี้ในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะคะ คุณ มีแนวโน้มว่าคุณจะ ลาออกจากงาน แล้วก็ ไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะ ที่ทำเงินได้ดีกว่า นะ หรือว่าใครคือออกบางคนออกมาแล้วแหละ แต่ว่า ยังรอจังหวะเวลาอยู่นะคะคือมันจะมีการชีวิตของคุณในช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โดยที่ตัวของคุณเอง เขาเรียกอะไร พยายามนะคะมาก่อนหน้านี้ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือว่า คำตอบจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยคุณจะได้คำตอบ ซึ่งแก้วมองว่ามันจะมีเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ที่ดีสำหรับตัวคุณ นะ พลังงานของถ้าเป็นในเรื่องของอื่นๆนะคะ การเงินนะคะ ตอนนี้ ใครบางคนนะคะ ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพเสริมเนี่ย คุณอาจจะมีการนำเงินก้อนไปลงทุนนะคะทำบางสิ่งบางอย่างหารายได้เสริม หรือว่าสร้างอาชีพเพื่อที่จะมีรายได้2ทาง3ทางอย่างเงี้ยนะคะ คือก่อนหน้านี้คุณพยายามมามากแล้ว แล้วคุณก็รอคอยที่จะเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์หรือว่าความสำเร็จนะคะ อาจจะมีแบบ ในเรื่องของการขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์ หรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องของผู้คน หรือว่า ถ้าใครที่แบบค้าขายหรือมีเหตุที่จะต้องแบบเกี่ยวข้องกับการติดต่อกับผู้คนมากมายเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหานะคะ เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากผู้คนเนาะ แต่ตอนนี้แก้ว่ามันเริ่มลงตัวแล้ว แล้วก็คุณกำลังได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ มีไพ่10เหรียญขึ้นมาแล้วก็ The World นะ ส่วนในเรื่องของอย่างอื่นนะคะ คือเหมือนกับว่ากลุ่มนี้เขาไม่โฟกัสอย่างอื่นเลยอะ่ะ มีเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดจากผู้คนนะ ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่เราไปต่อ ทีนี้นะคะเรามาดูกันซิว่า ข่าวดีหรือว่าปาฏิหาริย์ใดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นจาก กับชีวิตของคุณนะคะ ในช่วง 1-2 เดือนนี้เนาะ Why The Victory Card นะคะไพ่6เหรียญ เอ้ยไพ่6ไม้นะคะ อัศวิน Seven of Swords นะคะ ขอพูดในเรื่องของหน้าที่การงานก่อนนะคะ แน่นอนว่าคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามนะคะ ที่เกิดเป็น toxic ในที่ทำงานของคุณ การทำอะไรลับหลัง การแทงข้างหลัง การใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์ โดยเฉพาะคนที่แบบเล่นไม่ซื่อกับคุณ หรือว่าลอกเลียนผลงานคุณแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้รู้ความจริงนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงแล้วคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคนั้นได้แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้นะคะ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานที่อยู่อาศัยหรือว่าในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมานะ อาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะต้องมีการแบบ คือคุณต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ร่างกายมาอย่างหนักหน่วงเกินไป หรือว่าคือทรมานตัวเองค่ะ คิดมากนอนไม่หลับ หรือว่า กังวลใจ หรือว่าแบบ อะไรอะทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะไพ่เตือนมาแบบนี้นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ manage แล้วก็จัดการให้ดีนะคะคุณจะมีเงินก้อนเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมีรายจ่ายออกไปเยอะเหมือนกันดังนั้นให้คุณจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ แต่ว่า6ไม้เท้านะคะมาบอกว่าคุณสามารถจัดการได้นะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะ ขอดู Seven of Swords กับ Ten of Wands หน่อยเอ้ย Ten of Swords หน่อย ขอขยายเพิ่มนะคะ3ใบ เหมือนกับว่าใครที่เป็น toxic กับคุณนะคะคนที่ บอกไปในตอนแรกอะค่ะ ใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังนินทาหรือว่าลอกเลียนผลงานหรือว่า แอบอ้างชื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยเอาคุณไปแอบอ้างทำเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้วว่าคุณอะจะมีความแบบมั่นใจในตัวเองในการจัดการปัญหามากขึ้นนะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่คุณแบบ ให้ความไว้วางใจก็ได้นะคะสิ่งนี้คุณจะได้รู้ความจริงแล้วมันจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าคุณจะเสียความรู้สึกมากพอสมควรนะคะแต่ว่า คุณจะกล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะคือ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะ King of Swords มาบอกว่าคุณจะ มีพลังงานที่ดีในการแก้ไขปัญหาที่ดีมากขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่า ปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 1-2 เดือนที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะ เป็น General Reading นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะความเมตตาเอ็นดูเสน่ห์ แม้กระทั่งทักษะในการพัฒนาตัวเองของคุณเนี่ยจะมีมากขึ้นนะคะคุณจะได้จบกับสิ่งที่ไม่ดีหันหลังให้กับ toxic พลังงานที่ไม่ดีนะคะ5ดาบมาบอกว่าคุณสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้นะคะ Ace of Pentacles มาจากนี้นะคะชีวิตคุณจะได้รับโอกาสแล้วก็จะได้เจอสิ่งดีๆมากขึ้นนะคะเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของการเงินขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีปัญหา toxic นะคะผู้คนองค์กรหรือว่าการได้รับความไม่ยุติธรรมอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องการเล่นไม่แฟร์เล่นไม่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจากนี้ค่ะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะสามารถละทิ้งปัญหาแล้วก็สิ่งไม่ดีจากคุณได้นะคะไปจากสิ่งนั้นเอาชนะอุปสรรคได้นะคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือปาฏิหาริย์ Ace of Pentacles นะคะ มือที่ยื่นออกมาจากจักรวาลจากสวรรค์นะคะ สิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ แล้วก็ สนับสนุนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตามเหมือนกับเป็นช่องทางของคุณแล้วค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะกอบโกยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ มี10เหรียญขึ้นมา แล้วก็มี การเงินที่เกิดจากการลงทุนนะคะ คือเงินที่เกิดจากการลงทุนเนี้ยจะสร้าง รายได้ความมั่นคงให้กับคุณนะ แต่ถ้าถามว่าโชคลาภแบบลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยแหละมีไหม แต่แก้วมองว่ามันยังไม่ใช่จังหวะนั้นนะคะ มันเป็นจังหวะของการแบบงอกเงยแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงทุนมากกว่านะคะ ขอดูเสริมหน่อย คำแนะนำนะคะ คำแนะนำให้กับคนที่เลือกไพ่สำรับที่1ว้าว ใครนะคะที่กำลังมีโปรเจกต์หรือว่าจะเริ่มงานใหม่ หรือว่าจะเริ่มทำอะไร ลงทุนทำธุรกิจ หรือว่ามีการจะ present งานนำเสนองานอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ คุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดู ได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์มาด้วยนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน หรือแม้กระทั่งการเดินทางเพื่อแลกเปลี่ยนซื้อขาย คืออาจจะมีลูกค้าเข้ามาหาคุณมากขึ้น แล้วก็ ที่บอกเมื่อกี้ความสัมพันธ์อาจจะเป็นในเรื่องของการได้รับความเมตตาเอ็นดูจากคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ เดอะสตาร์มาบอกว่านี่คือจังหวะเวลาที่ดีของคุณจริงๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง เขาเรียกอะไร นำเสนอตัวเอง present ตัวเองนะคะ แสดงสิ่งที่ดีออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ แล้วคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความโดดเด่น มีศักยภาพนะคะ มีเสน่ห์ มีแบบดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรพูดอะไรนะคะ ก็จะได้รับความไว้วางใจหรือว่ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองนะ ดีดีมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เป็นปาฏิหาริย์แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1จริงๆนะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากที่จะแนะนำอะไร กับคนที่เลือกไพ่สำรับที่1กองที่1นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เลือกเอาแต่สิ่งดีๆไปปรับใช้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะคะ ระมัดระวังตัวโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ดูแลสุขภาพของคุณให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ เตรียมตัวต้อนรับข่าวดีเงินแล้วก็ ผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะแนะนำอะไร ถ้ามีเวลาก็ทำสมาธิบ้างนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็สัมผัสถึงตัวตนภายในของคุณ ตกลงกับตัวตนภายในของคุณให้ได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณจะโฟกัสหลังจากนี้คืออะไรนะคะ Healing นะคะมาบอกว่า ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะผ่อนคลายบ้างมีความสุขกับการใช้ชีวิตบ้างนะคะอย่าพยายามไม่ใช่อย่าพยายามแบบนั้นคืออย่าทุ่มเทมากจนเกินกำลังนะมันจะทำให้คุณแบบเสียสุขภาพได้นะคะ จากนี้นะคะคุณจะมีทักษะในเรื่องของการทำงานมีความสามารถมีศักยภาพที่ดีมากขึ้นนะคะโดดเด่นนะ ความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ Prosperity มาบอกว่า คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะและนี่คือปาฏิหาริย์ของคุณจริงๆนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับที่1นะคะก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะเลือกกองที่1ทุกคนนะคะจงโชคดีเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็เจอผู้คนดีๆมาลายล้อมรอบตัวของคุณนะคะ ก็ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ทีนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่2สำรับที่2นะคะข่าวดีหรือว่าปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเรามาดู เป็น general reading ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะอะไรที่เป็นเรื่องดีๆนะคะก็รับไปอะไรที่เป็นคำแนะนำก็เอาไปปรับใช้นะคะ ขอดูพลังงานของคนที่มาเลือกไพ่กองที่2สำหรับที่2หน่อยว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ Seven of Cups Six of Cups นะคะ Five of Cups Seven of Swords King of Pentacles ว้าว10ถ้วย Four of Pentacles ค่ะ6คทา อัศวินดาบ คนที่เลือกไพ่สำรับที่2นะคะแก้วมองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างมากเลยนะหรือว่ามีความคิด create มีโปรเจกต์มีแบบคือเป็นคนที่แบบจับหลายสิ่งหลายอย่าง คนคนเดียวทำคนเดียวแล้วก็ในเวลาพร้อมกันนะคะ จะมีในเรื่องของ มันจะมี2กรณีนะอันนี้ขอพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนนะคะบางคนในที่นี้อาจจะมีตัวเลือกมีช้อยหรือว่ามีความลังเลใจในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะคือ อาจจะมีคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผย ตัวตนเปิดเผยสถานะได้อะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีพลังงาน แบบนี้เข้ามาด้วยนะการกลับเข้ามาของคนเดิมๆนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณแบบ กังวลใจแหละแต่คุณก็รู้สึกมีความสุขมากนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะหรือในกรณีที่แบบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะแก้วมองว่าคุณอาจจะได้กลับไปจับงานเดิมๆสิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำแล้วคุณเคยชอบหรือว่ารื้อฟื้นทักษะความสามารถของคุณที่เคยแบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆมาก่อนนะคะอาจจะเป็นแบบ อาชีพเสริมก็ได้หรือว่าเป็นมันแก้วมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นการทำเสริมทำเพิ่มอะค่ะไม่ใช่แบบอาชีพหลักนะคือตอนนี้ด้วยความที่บอกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างนะมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการลงทุนการงานหรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการพูดคร่าวๆเนาะ ก็ คนที่เลือกไพ่สำหรับที่2นี้นะคะคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะหรือว่าเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะตัวตนของคุณนะเป็นคนที่มีความแบบว่องไวนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมีทักษะความสามารถหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ใส่ใจนะคะใส่ใจกับสิ่งรอบข้างหรือว่าผู้คนหรือแม้กระทั่งการแบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่รู้จักคิดรู้จักวางแผนในการใช้เงินเหมือนกันนะคะคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณได้นะคะโดยตัวของคุณเองนะเป็นคนที่สามารถแบบสร้างความสุขให้ตัวเองได้นะคะคือเหมือนกับว่า มีพลังบวกดีๆแต่ว่าในขณะหนึ่งก็เหมือนกับว่า2บุคลิกนะคะอาจจะมีความเครียดกังวลใจอยู่อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าไม่มีใครคนเดิมกลับเข้ามาในชีวิตคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แปลว่าคุณยังไม่สามารถสลัดทิ้งซึ่งความรักครั้งเก่าของคุณได้นะคะยังนึกถึงอยู่ยังคิดถึงอยู่แล้วก็ยังรู้สึก เสียอกเสียใจอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในหัวข้อของเรา ข่าวดีหรือว่าปาฏิหาริย์ใดนะคะที่จะมาถึงคุณใน 1-2 เดือนนี้นะคะพลังงานเป็น timeless นะดังนั้นก็นับไปนะคะ 1-2 เดือนหลังจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ อันนี้คือเขาหลุดออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ เรามาขยายกันต่อ คุณอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะสปิริตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์เชื่อในเรื่องของพลังงานดีๆเชื่อในเรื่องของสิ่งที่ เขาเรียกอะไร จะเกิดขึ้นนะคะว่ามีเหตุและผลของมันนะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษหรือว่า สิ่งที่มองไม่เห็นพอสมควรนะคะเป็นสายมูก็ได้นะ Two of Cups ค่ะ King of Wands อีกใบหนึ่ง ว้าว ข่าวดีที่จะมาส่งถึงคุณนะคะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะขอพูดในคือคนกองนี้มีหลายกรณีนะคะแต่ว่าแก้วจะเน้นหลักๆที่2กรณีคือในเรื่องของความสัมพันธ์ คือถ้าใครก่อนหน้านี้ที่ไม่ชัดเจนนะมันจะสามารถชัดเจนได้นะคะภายใน 1-2 เดือนนี้นะคะเป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นจากเหตุและผลแล้วก็เวลาที่เหมาะสมนะคะความถูกต้องแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นไปนะคะตามโชคชะตาของแต่ละคนตามโชคชะตาของคุณนะคะคือเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะการกลับเข้ามาหรือว่าการได้เจอกันอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคนใหม่นี่ก็คือจะมีแต่ว่าจะน้อยกว่านะคะเป็นคนใหม่ที่รู้สึกเหมือนว่าได้เจอกันมานานแล้วรู้จักกันมานานแล้วนะคะมีความผูกพันซึ่งกันและกันเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตเป็นเดซินีนะคะที่คุณสองคนจะได้กลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเคยพบเจอกันมาก่อน ในภพชาติที่แล้วก็ได้นะคะถ้าคุณเชื่อเรื่องเหล่านี้นะหรือนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนเป็นช่วงเวลาที่ดีของการบ่มเพาะความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นจังหวะที่ดีที่การจะได้แบบ เปิดตัวในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ นอกจากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแก้วมองเห็นในเรื่องของโอกาสจากการได้รับการสนับสนุนหรืออะไรก็ตามที่คุณพยายามทำก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็น Nine of Wands ทักษะความสามารถของคุณที่คุณทุ่มเทหรือแม้กระทั่งการลงทุนการลงแรงเกี่ยวกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่คุณทำมาก่อนหน้านี้คือใน 1-2 เดือนจากนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะ จากสิ่งที่คุณพยายามทำไปนะแล้วก็จะมีโอกาสอันดีเข้ามาได้รับการสนับสนุนด้วยนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่ดีลงานอยู่กับหน่วยงานราชการองค์กรของรัฐอะไรแบบนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากนะคะความเมตตาที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มกันหน่อย ว้าว10 เหรียญนะคะ อุ้ยคือปังมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเงินก่อนแล้วกันนะคะ คุณจะมีเงินก้อนเข้ามานะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ลงทุนไปเนี่ย คุณจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งการแสดงทักษะ ศักยภาพของคุณอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ความสามารถของคุณในสิ่งที่คุณแบบถนัดนะคะ สิ่งเหล่านี้จะนำพาเอาเงินมาให้คุณนะคะ เงินก้อนหรือว่าเงินโบนัส หรือว่าผลตอบแทนที่แบบคู่ควรเหมาะสมกับคุณนะคะ บางทีอ่ะมันอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำคืออาจจะเกินที่กว่าที่แบบคุณคาดไว้อะไรแบบนี้ค่ะ หรือจะมีตัวเลือกมี choice เข้ามานะคะ คือมีรายได้เข้ามามากกว่า2ทางนะ อันนี้เรื่องของการเงินคือปังมากนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนที่ คุณจะได้แบบ เขาเรียกอะไร ตกลงปรงใจหรือว่า เปิดตัวนะคะ มันจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอจังหวะที่ดีจริงๆนะ เพราะว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์คัดกับความสัมพันธ์เดิมๆได้ อาจจะมีในเรื่องของ ถ้าตกลงไปแล้วอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่า สิ่งที่ยังไม่ตัดจบ ได้ไม่ 100% นะคะ เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะดูเพิ่มให้ Three of Swords กับ Two of Swords นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นบททดสอบ คือเป็นคู่กัน เป็นคนที่จะได้คบกัน แต่ว่ามันจะมีบททดสอบในเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นมือที่3ที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ขาดกันอย่างชัดเจนนะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มหน่อย สัก3ใบนะคะ คือ ถ้าไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะ ก็เป็นความรู้สึกเดิมๆ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกอ่ะ คุณอาจจะยังรู้สึกแบบนึกอะไรนะ ยึดติด กับความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่ายังคิดถึงความสัมพันธ์เดิมๆ ยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ คืออาจจะมีอดีตที่เจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อน มันก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเปิดใจแล้วนะคะ ก็ ถ้าเราไม่วางอดีตเราก็จะไม่มีอนาคตนะคะ คุณผู้ชม ดังนั้นเราต้อง move on ไปข้างหน้านะคะ The Tower มาบอกอะไร แต่แก้วว่าคุณจะเคลียร์ตัวเองได้นะคะ หรือจะเคลียร์ในความสัมพันธ์นี้ได้นะ The Tower มาบอกว่าคุณจะเคลียร์ได้จริงๆนะคะ คุณ จะมีเขาเรียกอะไร การใช้เหตุผลคิดในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ มีเขาเรียกอะไรมีวุฒิภาวะมีศักยภาพในการที่จะพินิจพิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณได้มากขึ้นนะคะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจัดการได้ดีขึ้นนะคะก่อนหน้านี้อาจจะลังเลไม่แน่ใจสงสัยนะแต่ในช่วงระยะเวลาที่เราดูกันนี้นะคะ คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้นะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะส่วนในเรื่องการเงินของคุณนี่คือปังมากนะคะรอรับข่าวดีได้เลยนะการเงินที่มาจากหลายๆทางนะคะมากกว่า2ทางแล้วก็ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามานะแต่ก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะถามว่ามีโชคลาภไหมแก้วมองว่ากลุ่มนี้มีโอกาสนะคะโชคลาภที่ได้เป็นเงินก้อนเป็นเงิน เขาเรียกอะไรอะ โชคลาภอะค่ะ <laughs> เป็นเงินโชคลาภนั่นแหละ โอเคทีนี้เรามาดูนะคะเรามาดูสรุปกัน ของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะเงินมาอีกแล้วค่ะคุณเงินเงินเงินนะคะโอกาสสิ่งที่คุณรอคอยแล้วก็ ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่านะคะคุณจะมีอิสระมากขึ้นนะคะให้ระวัง อันนี้เป็นคำเตือนนะคะสภาพจิตใจของคุณนะคะเคลียร์ตัวเองให้ได้นะอาจจะมีช่วงที่ deep down เพราะว่าความรู้สึกดิ่งๆในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรือว่า คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าแบบเหนื่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ค่ะคือสิ่งที่คุณพยายามมาเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้อาจจะวุ่นวายยุ่งๆนะคะเป็นแบบเจ็ดไม้เป็นแบบ อะไรที่แบบวุ่นวายมากๆอะค่ะแต่ว่าหลังจากนี้คุณจะมีอิสระมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ดีมากๆเลยนะคือปังไม่ไหวนะคะแล้วนี่ก็คือโชคลาภและปาฏิหาริย์ของคนที่เลือกไพ่ กองที่2นะคะไม่ใช่โชคลาภสิข่าวดีนะคะก็คือเรื่องโชคลาภนะคะแล้วก็ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะเป็นโชคชะตาของคุณนะทีนี้นะคะเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะแนะนำอะไรกับคนที่เลือกไพ่สำรับที่2นะคะ จงพยายามต่อไปนะคะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะคุณพร้อมแล้วนะคะสำหรับที่จะได้อ้าแขนนะคะต้อนรับความรักใหม่ๆความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือแม้กระทั่งผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่ากลัวนะคะการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นแล้วนะคะ beginning และก็อะไรก็ตามนะคะที่มันเป็นอดีตที่พัวพันยึดเหนี่ยวคุณไว้ให้คุณไม่สามารถที่จะไปต่อข้างหน้าได้ move on ได้ปล่อยวางมันนะคะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเดินไปข้างหน้านะคะการเริ่มต้นดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นลงมือทำอะไรนะคะคุณจะได้รับความสำเร็จนะสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าขอให้ทุกๆคนนะคะที่ดูคลิปนี้จงโชคดีกันทั่วหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะกดแชร์ด้วยจะดีมากเลยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย